น้ำมนต์นิยายเสียงเสนอเรื่องเล่ห์ร้อยรัก ตอนที่ 6/1 ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แพรไหมก็ไม่ได้เจอกับแมทธิวอีกเลย จนเธอกลับไปเยี่ยมพี่สาวที่คฤหาสน์ถึงได้รู้ว่าชายหนุ่มไปดูแลและควบคุมกิจการของพี่เขยที่ขยายไปในประเทศหนึ่ง เลยส่งแมทธิวไปคอยจัดการดูแล จนวันเวลาล่วงเลยมาอีก7 ปี ร่างระหงที่อยู่ในชุดกาวสีขาว ผมสลวยสีดำสนิท ถูกมัดไว้เป็นหางม้าทางด้านหลัง เพื่อความสะดวกในการทำงาน เผยใบหน้าสวยหวานที่ใครๆก็ต้องเหลียวหลังหันกลับมามองเสียไม่ได้ สวัสดีค่ะคุณหมอ รับกาแฟไหมคะเช้านี้ พยาบาลสาวหน้าตาดีเอ่ยขึ้น เช้านี้เธอเพิ่งเข้าเวรมา ก็เจอคุณหมอคนสวย เดินกลับเข้ามาในห้องพัก หลังมีเคสผ่าตัดเพราะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ คนที่ออกเวรแล้วไม่ทันจะถึงที่พัก ก็ถูกเรียกตัวกลับมา กว่าจะได้ออกจากห้องผ่าตัดก็เช้าพอดี ขอบคุณค่ะ เจนนี่ ร่างระหงทิ้งตัวลงบนโซฟาเมื่อเอ่ยขอบคุณไปแล้ว ไม่นาน กาแฟหอมกรุ่นก็ถูกเสิร์ฟลงตรงหน้า หญิงสาวรีบยกขึ้นมาดื่มทันทีด้วยความผ่อนคลาย อร่อยเหมือนเคย หญิงสาวเอ่ยชม คุณหมอนี่ปากหวานจริงเชียว แล้วนี่คุณหมอจะเข้าเวรต่อไหมคะเนี่ย พยาบาลเจนนี่ถามอย่างเป็นห่วง รายนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ อึดยิ่งกว่าเครื่องจักร ผมเสียอีกตาแทบจะปิดอยู่แล้ว ใต้ตาคล้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมขอกาแฟด้วยสิครับคนสวย ชายหนุ่มร่างสูงผู้เข้ามาใหม่พูดขึ้น ท่ามกลางสายตาจิกกัดของร่างระหง และเสียงหัวเราะของพยาบาลสาว นี่ค่ะของคุณหมอสุดหล่อ เจนี่วางกาแฟอีกแก้วลงตรงหน้าชายหนุ่ม ขอบคุณครับ งั้นเจนี่ขอตัวก่อนนะคะ ได้เวลาแล้ว พูดจบพยาบาลสาวก็เดินออกจากห้องไป ทิ้งให้หมอทั้งสองถลายตัวลงนอนยาวบนโซฟานั้นทันที อย่างไม่ห่วงภาพลักษณ์ใดๆ เราว่าหาเวลาไปเที่ยวกันบ้างก็ดีนะ เจอศึกหนักอย่างนี้ติดๆกัน ร่างกายมันต้องการสีเขียวโดยด่วน ร่างสูงที่นอนยาวอยู่บนโซฟา จนขายืดเลยออกมาเพราะความสูง พูดขึ้นทั้งที่ดวงตายังปิดอยู่ แล้วเราจะพยายาม ร่างระหงตอบ ดวงตาคู่สวยที่ประดับด้วยขนตาหนาเป็นแพยังปิดอยู่เช่นเดียวกัน ให้มันจริงเถอะ พอถึงวันนั้นทีไร ทิ้งเราไว้กลางทางทุกที ร่างสูงเอ่ยขึ้นอย่างงอนๆ เอาน่า ครั้งนี้ไม่พลาดแน่ เขียนเวลาล่วงหน้าได้เลย หญิงสาวร่างระหงตอบ แล้วเราจะคอยดู ชายหนุ่มพูดขึ้น เพราะเมื่อถึงเวลานัดทีไร ต้องมีเหตุด่วนมาดึงตัวหญิงสาวไว้ทุกที กลายเป็นว่าเขาต้องไปเที่ยวคนเดียวตลอดทุกครั้ง ไม่เว้นแม้แต่ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นเช่นนั้น ร่างระหงของคุณหมอสาวแสนสวยกำลังเดินลากกระเป๋าเดินทางเพื่อไปเที่ยวพักผ่อนกับเวลาที่มีอยู่น้อยนิด ที่กว่าจะหามาได้พร้อมด้วยร่างสูงของหนุ่มหล่อที่เดินมาพร้อมกันเพราะทั้งสองเช่าคอนโดที่อยู่ใกล้กับที่ทำงานห้องติดกัน ทั้งสองกำลังยืนรอรถที่ชายหนุ่มโทรเรียกให้มารับ ในระหว่างนั้นเองเสียงโทรศัพท์ของหญิงสาวก็ส่งเสียงออกมา ร่างสูงของนิติหันขวับมาจ้องหน้าเจ้าของโทรศัพท์ทันที ห้ามรับนะ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น แล้วถ้ามีเคสด่วนจริงๆล่ะ หญิงสาวพูดพลางล้วงโทรศัพท์ในกระเป๋าออกมา ชายหนุ่มกรอกตามองบนด้วยความเบื่อหน่าย หญิงสาวทำหน้าขอรู้แก่โทษและรับสายทันที สวัสดีค่ะ คุณหมอแพรคะ ขอโทษที่โทรมารบกวนจริงๆนะคะ แต่ว่ามีเคสด่วนที่ผอ.ระบุมาว่าต้องเป็นหมอแพรเท่านั้นค่ะ หญิงสาวปลายสายเอ่ยขึ้นด้วยความเกรงใจ แต่เธอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันเมื่อเป็นคำสั่งจากเบื้องบน พอจะรู้อาการคร่าวๆหรือเปล่าคะ หญิงสาวเอ่ยเสียงเครียด เธอคิดว่าน่าจะเป็นเคสร้ายแรง ไม่งั้นคงไม่มีคำสั่งตรงลงมา รายละเอียดคุณหมอมาดูด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ ค่ะ แพรจะรีบไป หญิงสาววางสาย พลางหันมาสบดวงตาเรียวยาวที่หรี่ตามองเธออยู่ อีกแล้วสินะ เสียงทุ้มของร่างสูงเอ่ยออกมาด้วยความเซ็ง เอาอย่างนี้ดีไหม นิติล่วงหน้าไปก่อน เดี๋ยวแพรตามไปทีหลัง หญิงสาวยื่นข้อเสนอ เธอเห็นใจคนชวนไปเที่ยวครั้งนี้ไม่น้อย ช่างเถอะ นั่นรถมาแล้ว ตรงไปที่โรงพยาบาลก่อน เรื่องอื่นค่อยพูดกัน ชายหนุ่มบอก และทั้งคู่พร้อมกระเป๋าเดินทางก็เข้าไปในรถแท็กซี่ ปลายทางจากสนามบินเปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของประเทศอังกฤษ หญิงสาวเดินเข้ามาในโรงพยาบาลก็ได้รับรายงานอาการของคนป่วยทันที คนป่วยมีบาดแผลที่ช่องท้อง ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วน ซึ่งตอนนี้กำลังเคลื่อนย้ายตัวผู้ป่วยมาทางเฮลิคอปเตอร์ ไม่เกิน10 นาทีเครื่องจะลงจอดบนดาดฟ้าของตึก ทำให้คุณหมอสาวยังพอมีเวลาตรวจสอบข้อมูล ร่างระหงในชุดสีเขียว เตรียมพร้อมเมื่อหมอผู้ช่วยมาแจ้งว่า คนป่วยพร้อมแล้วอยู่ในห้องผ่าตัด หญิงสาวพยักหน้าเชิงตอบรับและเดินตามไป ภายในห้องผ่าตัดที่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และคนป่วยที่เผยให้เห็นแค่บาดแผลจากลูกตะกั่ว ที่ฝังอยู่ในช่องท้อง2 นัดเท่านั้น คุณหมอสาวเริ่มลงมือทันที เพราะถ้ารอนานกว่านี้ไม่เป็นผลดีต่อร่างที่นอนอยู่แน่ การผ่าตัดเป็นไปด้วยความยากลำบาก เพราะถูกจุดสำคัญหลายจุดจึงมีเลือดออกมาก ทำให้การผ่าตัดที่ต้องใช้ความละเอียดมาก แต่กลับต้องแข่งกับเวลา เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ในที่สุดไฟหน้าห้องผ่าตัดก็ดับลง พร้อมด้วยร่างระหงที่เดินออกมาอย่างคนหมดแรง จนกระทั่งมาถึงห้องทำงานของเธอที่มีนิตินั่งรออยู่แล้ว นี่น้ำส้มจะได้สดชื่น หมอนิติยื่นแก้วน้ำส้มเย็นๆไปให้หญิงสาว ขอบใจนะ หิวหรือเปล่า ไปหาอะไรทานไหม นี่ก็บ่ายแล้ว นิติถาม ทานที่นี่ได้ไหม เราจะขึ้นไปหาตาลุงแก่ข้างบนหน่อย หญิงสาวบอก โอเค เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารไว้รอ ร่างระหงสวมทับด้วยเสื้อกาวสีขาว พลิ้วสะบัดไปตามความเร็วของขาเรียวที่ก้าวเดินไปยังห้องของคนที่เรียกตัวเธอมากระทันหัน มือเรียวเคาะประตูห้องสองครั้งและเปิดประตูเข้าไปทันทีด้วยความเคยชิน ร่างระหงเดินไปหยุดอยู่หน้าโต๊ะทำงาน ที่มีชายชราอายุ50ปลายๆ นั่งหมุนคิวบิกอยู่ คราวนี้ใครอีกล่ะลุง หญิงสาวเอ่ยถามขึ้น โดยไม่ได้นั่งลงบนเก้าอี้ แป๊บหนึ่ง เกือบแล้ว ชายชราที่ยังดูหนุ่มกว่าอายุจริงเอ่ยขึ้นเพื่อขอเวลา ไม่กี่ชั่วลมหายใจ ดวงตาคู่คมที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมากประสบการณ์ เงยหน้าขึ้นมาสบสายตากลมโตที่มองมา บอกแล้วไงให้เรียกผอ.เรียกลุงมันฟังดูแก่ ชายชราคนนั้นเอ่ยขึ้น ยังไงก็ช่าง ลุงก็รู้ว่าหนูลางาน คนอื่นเก่งๆเยอะแยะ ทำไมต้องเจาะจงหนูมาด้วย หญิงสาวหรี่ดวงตาคู่สวยมองคนที่เธอเรียกว่าลุง ความสัมพันธ์อันแปลกประหลาดระหว่างคุณหมอสาวกับตาแก่ที่ไม่ยอมลงให้ใคร ยกเว้นร่างระหงที่รู้ความลับของเขาโดยบังเอิญ แต่เจ้าตัวกลับทำเหมือนมันไม่สำคัญและไม่ใช่เรื่องของตัวเอง ทั้งที่เขาไปเป็นอาจารย์บรรยายพิเศษในห้องเรียน ที่มีร่างระหงเป็นหนึ่งในนักเรียนในห้องนั้น เธอก็ไม่ได้มีท่าทีประหลาดใจอะไร ตั้งแต่นั้นมา เป็นทางชายชราที่ให้ความสนใจหญิงสาว จนกระทั่งเธอเรียนจบออกมาด้วยคะแนนที่ดีเยี่ยมเป็นอันดับต้นของรุ่น และไหนยังเรียนต่อสาขาวิชาโดยตรงที่เธอตั้งใจเอาไว้ ซึ่งมันเป็นสาขาวิชาที่เขาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเสียด้วย จากนั้นจากความสนิทสนมก็พัฒนาจนกลายมาเป็นเหมือนคนในครอบครัว แต่กับสายตาคนภายนอก กลับไม่คิดอย่างนั้น ใครๆก็คิดว่าหญิงสาวใช้ทางลัดเพื่อได้คะแนนดีๆ ตั้งแต่สมัยเรียน และใช้เส้นสายเพื่อได้เข้าทำงานในโรงพยาบาลอันดับหนึ่งแห่งนี้ โดยมีคนที่หญิงสาวเรียกว่าลุงเป็นเจ้าของ แต่เธอหาได้สนใจไม่ เธอใช้ความสามารถและฝีมือการผ่าตัดของเธอ ปิดปากพวกที่ชอบใส่ร้ายได้อย่างสนิทไร้ข้อกังขาโต้แย้งใดๆ ด้านชายชราที่แอบสะดุ้งเล็กน้อยไม่ได้ยินดังนั้น แต่ก็เก็บอาการได้อย่างแนบเนียน เห็นฉันเป็นคนยังไงกัน เจ้าของไข้ก็ขอมาโดยเฉพาะว่าเป็นเธอ เห็นบอกว่าเป็นคนรู้จักกัน อย่าบอกนะว่าเธอไม่ได้อ่านชื่อ ชายชรากล่าวขึ้น แล้วคนที่ว่าเป็นใครกัน หญิงสาวพูดพลางขมวดคิ้วเรียวเข้าหากัน พยายามคิดทบทวนรายชื่อคนรู้จัก ลงไปดูและเธอจะรู้เอง ชายชราพูดขึ้นโดยไม่ละสายตาไปจากร่างระหงแม้แต่น้อย เอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าลุงก็รู้ว่าหนูลาพักร้อนอยู่ จู่ๆก็มาเรียกตัวแบบกระทันหันแบบนี้ ไม่มีของรางวัลหน่อยเหรอลุง หญิงสาวพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบผิดกับแววตาที่วาวับ ต้องการอะไรก็ว่ามา ชายชราพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่าย วันลาพักร้อนเพิ่ม พร้อมด้วยที่พักและค่าอาหารฟรี หญิงสาวพูดขึ้นด้วยดวงตาเป็นประกาย นี่มันปล้นกันชัดๆชายชราโอดครวญอย่างไม่จริงจังนัก เป็นอันตกลงตามนี้ หนูไปละ หญิงสาวพูดจบก็เดินออกไปจากห้องอย่างรวดเร็วเหมือนตอนมา ทิ้งให้ชายชราอ้าปากค้างกับคำพูดที่ไม่ได้พูดออกมา ร่างระหงของหญิงสาว เดินตรงไปยังห้อง VIP ของโรงพยาบาล หลังจากคุยกับผอ.เสร็จ หญิงสาวได้ข้อมูลอาการคนป่วยหลังการผ่าตัดไว้ในมือ จากพยาบาลสาวเจนนี่ที่เดินตามหลังเธอมา เมื่ออ่านตอนแรก หญิงสาวก็ต้องชะงักกับชื่อในเอกสาร แต่คิดว่าคนเราชื่อซ้ำกันเยอะแยะเลยไม่ได้คิดอะไร จนกระทั่งหญิงสาวเปิดประตูห้องพักเข้าไป แล้วเดินไปหยุดอยู่ที่ข้างเตียงผู้ป่วย ดวงตากลมโตสีดำสนิทเบิกกว้าง หัวใจที่เคยสงบเงียบก็เต้นระรัวขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อมองเห็นใบหน้าของคนป่วยที่หลับอยู่ หญิงสาวรีบดึงสติกลับมา หลับตาลงแล้วค่อยๆลืมตามองคนป่วยที่อยู่บนเตียงอีกครั้ง หญิงสาวตรวจสอบบาดแผลที่เพิ่งผ่านการผ่าตัดมาด้วยการเปิดเสื้อของคนป่วย บริเวณหน้าท้องขึ้นมา บริเวณหน้าท้องที่เป็นลอนหกลูกแสนจะเซ็กซี่นั้น มือเรียวที่สั่นเทาเล็กน้อย แต่ก็ตั้งใจที่จะตรวจเช็คบาดแผล พร้อมอ่านผลในชาร์ตที่ถือมาด้วย หลังจากตรวจร่างกายร่างหนาตรงหน้าทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หญิงสาวก็ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ดีที่บาดแผลไม่มีอาการแทรกซ้อนอื่น หญิงสาวมองใบหน้าคมที่ซีดเซียว หนวดเครารกครึ้มเต็มใบหน้า แต่ก็ไม่อาจลดทอนความหล่อเหลานั้นได้เลย คนป่วยรายนี้หน้าตาดีมากๆเลยนะคะ พยาบาลเจนนี่หันมากระซิบข้างหูคุณหมอสาว หญิงสาวยิ้มให้คนพูดเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไร จากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่เข็นรถสำหรับอาหารคนป่วยมาส่ง พยาบาลเจนนี่หันกลับไปช่วยจัดอาหาร ก็ต้องแปลกใจเมื่อมีอาหารเพิ่มมาอีกหนึ่งชุด ซึ่งไม่ใช่อาหารของคนป่วย ทำไมมีสองชุดล่ะคะ เจนนี่ถามคนที่มาส่งอาหาร อีกชุดของคุณหมอแพรค่ะ คุณหมอนิติฝากมาให้ คนส่งอาหารบอก แหมคุณหมอนิตินี่ดูแลไม่ห่างจริงๆเลยนะคะ เมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันคะเนี่ย พยาบาลเจนนี่พูดพร้อมส่งสายตาวิบวับมายังคุณหมอสาว ที่ยังยืนอยู่ข้างเตียงผู้ป่วย หันกลับมามองทางพยาบาลเจนนี่ นั่นสินะคะ หญิงสาวพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มเช่นกัน เธอลืมไปเสียสนิทว่านิติสั่งอาหารมารอเธอเอาไว้ แต่แล้วอยู่ๆ คนป่วยที่นอนหลับอยู่ก็ส่งเสียงออกมาเพื่อขอน้ำดื่ม ด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง พยาบาลเจนนี่รีบนำน้ำมาให้คนป่วยทันที โดยหมอแพรถอยออกมาเล็กน้อยเพื่ออำนวยความสะดวก หลังจากนั้น ดวงตาคู่สวยก็กวาดสายตามองร่างหนาที่นอนอยู่อีกครั้ง โดยไม่สนใจดวงตาคู่คมที่มองเธออยู่อย่างตกตะลึง หัวใจแกร่งกระตุกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ปวดบาดแผลบ้างหรือเปล่า เสียงใสของคุณหมอสาวถามขึ้น แต่ก็ได้รับแต่ความเงียบกลับมา เธอเลยต้องเลื่อนสายตาไปสบดวงตาคู่คมสีน้ำตาลนั้นอย่างช่วยไม่ได้ ว่าไงคะ หมอถามว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่า หญิงสาวถามย้ำอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้นเล็กน้อย จนคนที่ถูกถามได้สติขึ้นมา เปล่า เสียงทุ้มติดแห้งเอ่ยขึ้น ได้เวลาทานอาหารแล้วก็ทานยาแล้วค่ะ หมอสาวบอกและเดินถอยออกมานั่งที่โต๊ะทานอาหารเล็กๆมุมหนึ่ง ซึ่งมีอาหารที่นิติฝากมาให้ ถูกจัดใส่จานเรียบร้อยด้วยฝีมือพยาบาลเจนนี่ เช่นเดียวกับของคนป่วยที่ถูกเข็นไปวางไว้ตรงหน้าชายหนุ่ม คุณทานเองไหวหรือเปล่าคะ หรือว่าจะให้เจนนี่ป้อนให้ พยาบาลสาวถามคนป่วยสุดหล่อที่เอาแต่มองคุณหมอแพรด้วยน้ำเสียงชวนฟัง ไม่เป็นไร ผมทานเองได้ ชายหนุ่มปฏิเสธ มองดูอาหารเหลวในชาม ก็เจ็บท้องไม่ได้เจ็บมือ ไม่จำเป็นต้องมีใครมาป้อน จากนั้นภายในห้องก็เข้าสู่โหมดความเงียบ ได้ยินแต่เสียงช้อนกระทบกับจานเป็นบางครั้ง คุณหมอสาววางช้อนและนำจานไปล้างที่เคาน์เตอร์ครัวเล็กๆภายในห้อง VIP ที่มีทุกอย่างเพื่ออำนวยความสะดวก เหมือนโรงแรมหรูๆห้องหนึ่ง จากนั้นก็มานั่งลงข้างเตียงคนป่วย เมื่อเขาก็ทานอาหารแล้วก็ทานยาเสร็จเรียบร้อย โดยพยาบาลเจนนี่นำถ้วยจานไปล้างเก็บอยู่ โชคยังดีนะคะที่คุณมาโรงพยาบาลทันเวลา เสียงใสเอ่ยขึ้น สองมือเรียวยกขึ้นกอดอก เรียวขาสวยยกขึ้นมาไขว่ห้างด้วยท่าทีสบายสบาย ดวงตาคู่สวยมองสบดวงตาคมด้วยสายตาเรียบนิ่ง ไร้ระลอกคลื่นใดๆ จนใบหน้าคมต้องขมวดคิ้วหนาเข้าหากันเล็กน้อย งานที่ทำมันอันตรายขนาดนี้เลยหรือคะ หมอสาวถามอีกครั้งเมื่อเห็นคนป่วยยังเงียบอยู่ มีบางอย่างที่อยู่เหนือการควบคุม ชายหนุ่มตอบหญิงสาวพยักหน้าน้อยๆอย่างเข้าใจ ว่าบางอย่างก็ไม่อาจเปิดเผยได้ แพรถูกเรียกให้มาเป็นหมอเจ้าของไข้ของคุณ หญิงสาวบอก ไม่อยากให้ชายหนุ่มเข้าใจบางอย่างผิดไป เพราะเหตุการณ์ในอดีต ดวงตาคู่คมฉายแววแปลกใจแต่แค่เล็กน้อยเท่านั้น รบกวนเธอแล้ว ชายหนุ่มพูดขึ้นเมื่อดวงตาคู่คมแอบพิจารณาร่างระหงตรงหน้า ด้วยใบหน้าสวยที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ร่างระหงที่กะด้วยสายตาส่วนสูงน่าจะเพิ่มขึ้นด้วย ดูได้จากเรียวขาสวยที่โผล่พ้นกระโปรงสั้นสีดำ ที่ร่นขึ้นเพราะท่านั่งของหญิงสาวจนถึงต้นขา มันเป็นหน้าที่อยู่แล้วค่ะ หญิงสาวตอบเสียงเรียบและดึงสายตากลับมา ร่างระหงที่มีส่วนสูงถึง170เซนติเมตรยืนขึ้น ทำให้ชายหนุ่มเห็นสัดส่วนของหญิงสาวได้อย่างชัดเจน ร่างระหงเหมาะกับชุดกาวสีขาวมาก แพรขอตัวก่อน พยาบาลเจนนี่จะเป็นคนดูแลคุณในระหว่างที่พักรักษาตัวอยู่ที่นี่ หญิงสาวพูดจบ ก็หันหลังเดินไปที่ประตูห้อง ไม่ทันที่หญิงสาวจะเปิดประตู ประตูก็ถูกเปิดออกโดยคนทางด้านนอกก่อน หญิงสาวจึงได้แต่ถอยเข้ามา เพื่อหลีกทางให้แก่คนที่มาใหม่ น้าแพร เสียงเรียกของเจ้าสองแฝดชายอายุ6 ขวบดังขึ้นก่อนใคร พร้อมทั้งปล่อยมือของพ่อและแม่วิ่งมาหาเธอทันที อเล็กและแพรว พ่อและแม่ของเจ้าสองแฝดมาตินและนิวตัน ยกยิ้มให้คุณหมอสาว และเดินไปหาคนป่วยที่นอนอยู่ โดยทิ้งสองแฝดเอาไว้กับคุณหมอ คิดถึงน้าแพรที่สุดเลยครับ ผมก็คิดถึง นิวตันคนน้องพูดก่อน ตามมาด้วยมาตินคนพี่ พร้อมอ้อมกอดเมื่อร่างระหงย่อตัวลงให้ใบหน้าเสมอกับสองแฝด น้าก็คิดถึงพวกเธอเช่นกัน หญิงสาวพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มพร้อมหอมแก้มสองหนุ่มคนละที นิวตันหัวเราะชอบใจ ส่วนมาตินได้แต่ยืนเขินอายหน้าแดง ฉันดีใจที่นายพ้นขีดอันตรายแล้ว เป็นอเล็กพูดขึ้น ผมประมาทไปหน่อย แล้วเรื่องหลังจากนั้นล่ะครับ แมทธิวตอบและถามถึงงานที่ตนต้องรับผิดชอบ ไม่ต้องห่วงฉันส่งคนไปเก็บกวาดพวกหมาลอบกัดพวกนั้นเรียบร้อยแล้วอเล็กพูดเสียงเรียบแต่แววตาแฝงไว้ด้วยความน่ากลัว เห็นคุณปลอดภัยแพรวก็ดีใจค่ะ จริงสิแพรวซื้อผลไม้มาฝากด้วยรอสักครู่นะคะ แพรวบอกเมื่อหันไปมองพยาบาลเจนนี่นำผลไม้ไปล้างอยู่ ก็เดินไปช่วยทิ้งให้สองหนุ่มคุยกันตามลำพัง ขอบคุณครับ แมทธิวเอ่ยขึ้นแล้วสายตาก็เหลือบไปมองร่างระหงที่เล่นอยู่กับสองหนุ่มน้อยอเล็กเข้าใจได้ในทันที ฉันไม่อยากให้มีคนรู้เรื่องนี้มากและไม่ไว้ใจใครอเล็กตอบ ซึ่งแมทธิวก็เห็นด้วยในเรื่องนี้ ด้านหมอแพรนั่งคุยกับเจ้าสองแฝดจนล่วงเลยเวลามาถึงตอนเย็น พี่เขยและพี่สาวต้องกลับแล้ว ฝากของด้วยนะแพรอเล็กเอ่ยกับน้องสาวภรรยา ไม่ต้องห่วงค่ะพี่เขย หมอแพรรับคำ ว่างๆก็ไปเยี่ยมพี่บ้างสิเราไม่ได้ทานข้าวด้วยกันเลย แพรพูดกับน้องสาวที่งานยุ่งมากจนแทบไม่ได้เจอกันเลย ไว้แพรจะหาเวลาไปนะคะแต่ตอนนี้คิวยาวมาก หมอแพรบอกยิ้มยิ้ม เอาเถอะมาวันไหนก็โทรมาบอกพี่จะทำกับข้าวไว้รอ ได้เลยค่ะ หมอแพรรับคำ แล้วทั้งหมดก็ทยอยกลับไปไม่เว้นแม้แต่เจ้าสองแฝดที่ดูอาลัยอาวรณ์คุณน้าสาวสวยเป็นอย่างมาก หมอสาวเหลือบสายตามองคนป่วยและหันมาพูดกับพยาบาลเจนนี่ แพรต้องกลับแล้ว ฝากด้วยนะคะเจนนี่ คุณหมอสาวเอ่ยขึ้น ไม่มีปัญหาค่ะ ในระหว่างนั้นเองประตูห้องผู้ป่วยก็ถูกเปิดออกอีกครั้ง แต่คนที่อยู่ด้านนอกไม่ได้เข้ามาในห้อง แพรจะกลับกันหรือยัง เป็นนิติเอ่ยขึ้นเมื่อเห็นหญิงสาวยืนอยู่หน้าประตู จะกลับพอดีหญิงสาวตอบ งั้นไปกันเถอะ พูดจบนิติก็ยื่นมือมาจับมือเรียวของหญิงสาว และจับจูงกันเดินออกจากห้องไป ท่ามกลางสายตาขุ่นมัวของคนที่นอนอยู่บนเตียง บรรยากาศดีๆเริ่มกลายเป็นอึมครึมขึ้นมาจนเจนนี่ต้องเป็นฝ่ายเอ่ยถาม คนป่วยดึงสายตากลับมาจากประตูที่มีคุณหมอเพรยืนอยู่ คุณรู้สึกไม่ดีหรืออยากให้เจนนี่ช่วยอะไรไหมคะ พยาบาลสาวถามขึ้นเมื่อเห็นว่าใบหน้าของชายหนุ่มมืดครึ้มลง ไม่ครับ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้นและหลับตาลงเพราะฤทธิ์ยาที่ทานเข้าไป เช้าวันถัดมาร่างระหงในชุดกาวสีขาวที่สวมทับเดรสสีดำ ผมยาวสลวยถูกรวบไว้เป็นมวยด้านบน เผยลำคอระหง ใบหน้าเรียวเล็กเนียนใส ริมฝีปากรูปกระจับเป็นสีเชอรี่อย่างเป็นธรรมชาติ กำลังก้มๆเงยๆตรวจอาการของร่างหนาที่นอนอยู่ พร้อมจดอะไรบางอย่างลงไปในแผ่นชาร์ตที่ถือมา แผลภายนอกของคุณถือว่าสมานตัวกันได้เร็ว แต่ว่าแผลภายในต้องรอผลเอ็กซเรย์อีกครั้ง ถ้าเป็นเหมือนกันไม่เกิน5 วันคุณก็กลับบ้านได้แล้ว หญิงสาวพูดเสียงเรียบ สายตาแน่วแน่ ไร้ซึ่งคลื่นอารมณ์ใดๆ เมื่อคุยกับร่างหนาที่นอนอยู่ ทั้งที่ภายในใจกลับเต้นรัวทุกครั้งที่ต้องเจอหน้ากัน แม้ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานก็ตาม แต่ความรู้สึกนั้นยังคงหลงเหลือเป็นตะกอนอยู่ภายในใจ คงจะผิดกับคนฟังที่ไม่เคยมีเธออยู่ในนั้น เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ในที่สุดเธอก็ได้เป็นหมออย่างที่หวัง เสียงทุ้มที่ไม่แหบแห้งเหมือนวันแรกเอ่ยขึ้น ค่ะ หญิงสาวรับคำแต่ก็ไม่ได้พูดต่อ ก้มลงจดรายละเอียดต่างๆในชาร์ต ดูเหมือนว่าเธอไม่ค่อยเต็มใจจะมาเป็นเจ้าของเคสของฉัน ชายหนุ่มพูดขึ้น จากการที่เขาสังเกตการวางตัวหรือแม้แต่การพูดคุย มันดูห่างเหินเหมือนคนไม่เคยรู้จักกัน ฝ่ายที่ได้ฟังคำพูดนั้นก็ชะงัก เงยหน้าขึ้นมาสบดวงตาคู่คมที่มีแววอ่อนล้าปรากฏอยู่ แพรเป็นหมอนะคะ ไม่มีคำว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจหรอกค่ะ ทุกคนเท่าเทียมกันหมดในสายตาของแพร หญิงสาวตอบ ร่างหนาก็เงียบไป ขอตัวก่อนนะคะ หญิงสาวหมุนตัวจะเดินกลับไป แต่ข้อมือเรียวเล็กของหญิงสาวก็ถูกคว้าเอาไว้ หญิงสาวหันกลับมามองข้อมือที่ถูกจับ แล้วเงยหน้าขึ้นไปมองเจ้าของฝ่ามือหนานั้นด้วยความแปลกใจ จนคนที่เพิ่งรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป รีบปล่อยข้อมือเรียวทันทียิ่งกว่าของร้อน มีอะไรหรือเปล่าคะ เป็นหญิงสาวที่เอ่ยถาม เธอกลัวว่าชายหนุ่มจะเจ็บตรงไหนขึ้นมา เปล่า ร่างหนาตอบออกมาเสียงเบา หญิงสาวก็ไม่ได้ติดใจอะไร เดินออกไปทันที สวนทางกับพยาบาลเจนนี่ที่ออกจากห้องน้ำมา คุณหมอแพรนี่สวยขึ้นทุกวันเลยนะคะ เจนนี่ชวนร่างหนาที่นอนอยู่คุยไปพลาง ปอกผลไม้ของเมื่อวานที่แพรวซื้อมาให้ไปพลาง อย่างนั้นหรือครับ ชายหนุ่มเอ่ยขึ้น ใช่สิคะ ทุกวันนี้ไม่มีหมอหรือเจ้าหน้าที่คนไหนที่ไม่คิดจะจีบคุณหมอแพร แต่น่าเสียดาย เจนนี่พูดแล้วก็หยุดลง สร้างความอยากรู้ให้ชายหนุ่ม น่าเสียดายอะไรหรือครับ ก็น่าเสียดายที่มีแฟนแล้วสิคะ ทุกคนอกหักกันเป็นแถว เจนนี่ยังพูดต่อ อย่างว่าคนสวยก็ต้องคู่กับคนหล่อ นี่ค่ะ ผลไม้ เจนนี่เล่าจบก็ยื่นผลไม้หน้าตาน่าทานไปให้ชายหนุ่มแล้วกลับมานั่งที่เดิม ปล่อยให้ชายหนุ่มหมกมุ่นอยู่กับความคิดที่ว่า แฟนของหญิงสาวคือใคร จบตอนที่ 6/1 ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ